ช่วงก่อนหน้านี้นะคะใครได้ติดตามทางเพจข่าวบันเทิงเนี่ยมีข่าวลือออกมาค่ะว่าทางด้านของดาราหนุ่มนะคะแอบซุ่มคบกับสาวหมวยอินเตอร์ที่เคยมีข่าวกับนิกกี้ซึ่งก็มีคำย่อนะคะเป็นอักษรใบ้ด้วยเป็นปจกับปนงานนี้หลายๆคนก็เลยโยงไปถึงปั้นจั่นปรมะค่ะกับเปียโนณิชาภัทรซึ่งเธอนะคะก็เป็นอดีตแฟนสาวของนิกกี้ณฉัตรนั่นเองหลายๆคนนะคะก็เลยจับตามองกันเลยว่าคู่นี้เนี่ยจะกลายเป็นคู่รักคู่ใหม่ของวงการหรือเปล่าค่ะและล่าสุดนะคะทางไทยรัฐได้ลงข่าวของนิกกี้ณฉัตรที่ได้ไปเจอเจ้าตัวนะคะที่รายการบริษัทฮาไม่จำกัดค่ะเจ้าตัวได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะซึ่งนิกกี้บอกเลยว่าไม่รู้เรื่องเพิ่งมาเห็นเนี่ยตามข่าวเลยซึ่งก่อนหน้านี้มีนักข่าวมาถามเยอะพอสมควรไม่ทราบเรื่องนี้จริงๆนอกจากนี้นะคะหนุ่มนิกกี้เขาก็บอกเลยว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของน้องเขาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตนกับเปียโนก็เป็นแค่พี่น้องกันไม่ได้มีไปถามเรื่องส่วนตัวของน้องและก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของใครด้วยแล้วพอถูกถามนะคะว่าถ้าจริงเนี่ยยังไงก็ยินดีใช่ไหมนิกกี้ก็บอกว่าขอให้เป็นเรื่องของน้องเขาดีกว่าค่ะพอถามถึงเรื่องส่วนตัวของหนุ่มนิกกี้แล้วนะคะว่าตอนนี้หัวใจเป็นยังไงบ้างเหงาไหมนิกกี้ก็บอกค่ะว่าไม่เหงาแล้วก็มีความสุขดีมากๆเพราะว่าไปไหนมาไหนไม่ต้องบอกใครเราจะทำความชั่วแบบไหนก็ได้ไม่มีคนแอบถ่ายรูปนิกกี้แล้วส่งไปให้แฟนดูทำทุกอย่างได้แบบสบายใจเวลาอยู่กับผู้หญิงอยากจะไปไหนกับใครก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนแอบถ่ายและนี่นะคะก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรค่ะทั้งเรื่องหัวใจของเจ้าตัวเองนะคะแล้วก็เรื่องหัวใจของอดีตแฟนสาวอย่างเปียโนด้วยที่ตอนนี้ค่ะก็มีข่าวว่ากำลังซุ่มคบกับปั้นจั่นปรมะอยู่นั่นเองแล้วหลังจากที่มีข่าวนะคะหลายๆคนก็คือไปส่องอินสตาแกรมของทั้งคู่ที่มีภาพถ่ายค่ะในมุมเดียวกันสถานที่ก็เหมือนจะเป็นที่เดียวกันซึ่งก็ตอกย้ำข่าวลือนะคะแถมทางด้านของหนุ่มปั้นจั่นค่ะก็ยังขยันเข้าไปกดไลค์รูปของสาวเปียโนอีกด้วยซึ่งงานนี้นะคะคู่นี้เขาจะคบหากันจริงหรือเปล่าก็คงต้องรอ confirm จากปากของเจ้าตัวกันอีกทีค่ะส่วนสำหรับหนุ่มนิกกี้ณฉัตรนะคะที่ดึงเข้าไปเกี่ยวด้วยในเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นอดีตแฟนหนุ่มของสาวเปียโนยังไงนะคะก็คือไม่เกี่ยวกันแล้วในตอนนี้อย่างที่นิกกี้นะคะได้บอกไปจบก็คือจบแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันค่ะก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องราวข่าวที่เกิดขึ้นแล้วนะคะขณะที่ทางด้านของความคิดเห็นค่ะจากบรรดาชาวเน็ตและแฟนคลับเรียกว่าส่วนใหญ่ก็มีความคิดเห็นไปในเชิงเดียวกันค่ะว่าถ้าสองคนนี้นะคะเขาจะคบหาดูใจกันจริงๆตามข่าวลือเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างโสดด้วยกันทั้งคู่ค่ะและดูเหมือนความชอบไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะน่าจะเป็นไปในมุมเดียวกันทิศทางเดียวกันนั่นแหละที่มีคนบอกว่าเจอคู่นี้เนี่ยตามสนามบินเทนนิสกอล์ฟคาเฟ่อะไรต่างๆค่ะเอาเป็นว่าใครนะคะติดตามข่าวนี้อยู่เดี๋ยวก็ต้องมารอดูไปพร้อมๆกันค่ะว่าทั้งคู่จะออกมาเปิดเผยถึงสถานะหัวใจในตอนนี้ว่าคบกันจริงๆหรือเปล่าค่ะ